สวัสดีครับผมพบกับป๋ายุทธ Channel ครับวันนี้กิน ต้มซุปนะครับซุปขาหมูนะครับ ซุปขาหมูครับนะ ทำแบบเดียวกับซุปหางวัวครับ นะ นี่ครับ สองขาใหญ่นะครับ แต่มันต้องมี การปรุงก่อนนะครับนะอันนี้ ใส่มะนาวครับ มะนาว นะครับต้องเปรี้ยวครับ ต้มซุปนะครับแล้วก็ ตังโอครับ ตังโอใส่เข้าไป โอ้หอมมากครับ นี่เป็นน้ำจิ้มนะครับ ผมไม่ได้ใส่นี่ไป นะอยู่ข้างๆนี้ มาครับผมชิมก่อน หอมเครื่องเทศ จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนซุป ตีนวัวอะไรนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นหมูเฉยนะครับ โอ้โห นุ่มมาก นะครับ โอ้โห เอาเลยครับ นี่ตัดขาดเลยครับ นี่โอ้ยสุดยอดมาก จะเป็น พะโล้ก็ไม่เชิงนะครับ อ่ะแต่มันก็อร่อยนะครับ ปึ๊บใส่นี่เลย นี่ครับ ปึ๊บ โอ้โห นี่ครับ โอ้ นี่กระเด็นไปเยอะครับขออภัย นะ เลยมาลองกับน้ำจิ้มนี่ครับ โอ้โหเนี่ย นี่ครับ อืมนี่น้ำจิ้มเนี่ยใส่อย่างนี้นะโอ้โหเยิ้มๆน้ำลงซุปไปเลยครับ อืม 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 ลากไอ้ โอ้ อืม อ๋อ จิ้มเลยครับเนื้อจิ้มเลย อืม เอานี่คือ เครื่องเทศ นี่ครับ ช้ำๆอย่างนี้เลย อืม น้ำจิ้มครับ ต้องเปรี้ยว น้ำจิ้มมีความจำเป็นต้องเปรี้ยว สุดยอดมาก นะครับน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โห ต้องเปรี้ยวนะครับ ตัดหมูนะ นี่เป็น หนังหมูกับเนื้อหมูครับ นะ จริงแล้วผมควรยังงดนะครับ แล้วกินนี้ไปก่อน โอ้ นุ่ม ตัดเลือดนะ อืม อืม นี่ครับหมูนะราดลงไปครับ ราดให้ชุ่มครับ แล้ว ตักเข้าไปครับนี่ กินอย่างนี้ครับเนี่ย โอ้ อืม อืม มะเขือเทศ <coughs> เราใส่มะเขือเทศนะครับใส่หอมแดงนะใส่หอมแขก พวกนี้จะเปื่อยเร็ว อืม อืม เด้งเด้ง อืม อืม เปื่อยดีมากครับโอ้โหนี่ อืม สุดยอดมาก วาง วางครับ เก็บตะเกียบ นี่น้ำจิ้มอย่างเงี้ย โรย อืม อืมนี่พอดีครับจิ้มโรย นี่น้ำจิ้มเปรี้ยวโรยครับ จากนั้นก็ จัดไปครับ อืม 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 อ่าอืม อืม ครับ อืม อืม ขอเลย ปึ๊บนะ โอ้ เกือบตก ดู กระดูกครับ นี่ ปึ๊บนี่กระดูกนึกอ่า มีเนื้อติดนิดนึง เอามาดู เป็นเนื้อครับเนื้อ ร่อนมากครับ นี่ สุดยอดครับ น้ำซุปเข้าเนื้อเพราะว่า ผมเอามีดทิ่ม พัดลมหน่อย อืม หอมใหญ่หอมแดงเนี่ยสำคัญครับ หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันนุ่ม อืม อืม อากาศ <coughs> อากาศร้อนดี เวลาดี <coughs> เหมาะแก่การ ซักผ้า เนื้อ อืม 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 หนังครับหนังหมู นี่ ชุ่มๆครับ ชุ่มๆไปเลยครับ อืม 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 อืมชุ่ม อืมชุ่มๆเลยครับเนี่ย อืม มะเขือเทศ หนังหมูครับ หนังช่วงขานี่ครับ จะ แบบแน่นๆหน่อย อืม อืม กินคอลลาเจนนะครับ อืม อืม สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับป๋ายุทธสวัสดีครับ